สายลม Channel สวัสดีค่ะ คลิปนี้ลมชวนเพื่อนๆทำลาบหมูทอด ทำแบบง่ายๆ สูตรกรอบนอกนุ่มใน รสชาติแซ่บจัดจ้านจี๊ดจ๊าด ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเลิศ หรือจะทำเป็นกับแกล้มก็อร่อยได้ พร้อมแล้วไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า
ลมขอแนะนำวัตถุดิบก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากค่ะ หมูสับค่ะ แป้งทอดกรอบ ต้นหอม ผักชีฝรั่งหั่นซอยนะคะ ใบมะกรูดหั่นซอยค่ะ หอมแดงหั่นซอยค่ะ พริกป่น ข้าวคั่ว น้ำมะนาว น้ำตาลทรายค่ะ ไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำปลาค่ะ เตรียมชามผสมค่ะ ใส่หมูสับค่ะ พริกป่นค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วแต่ชอบนะคะ ใส่ตามที่เราชอบเลยค่ะ ข้าวคั่วค่ะ น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทราย น้ำมะนาวค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ขออนุญาตใช้มือนะคะ จะได้ง่ายในการคลุกเคล้าค่ะ กลิ่นหอมเครื่องปรุงฟุ้งกระจายทั่วห้องเลยค่ะ หอมมะนาวมากๆเลยค่ะ หอมเครื่องรสลาบนะคะ เมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เติม ใบมะกรูดซอยนะคะ หอมแดงซอยค่ะ ต้นหอมผักชีฝรั่งซอยค่ะ ตามชอบเลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ จากนั้นก็นำแป้งทอดกรอบลงคลุกเคล้าเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปปั้นเป็นก้อนก่อนนำไปทอดนะคะ จากนั้นก็มาปั้นให้เป็นก้อนนะคะ ขนาดตามชอบค่ะ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปทอดค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็นำไปใส่ตู้เย็น แล้วเวลารับประทานค่อยนำออกมาทอดร้อนๆ ก็จะอร่อยนะคะ เปิดไฟแรงนะคะ ให้น้ำมันร้อน พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ปรับลดอุณหภูมิให้เหลือไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ จากนั้นก็นำหมูที่เราเตรียมไว้ลงทอดค่ะ มันกลับด้านนะคะ หมูของเราจะได้ไม่ไหม้ค่ะ พอหมูของเราสุกนะคะ เราก็ตักขึ้นค่ะ สุกเหลืองสวยแล้วนะคะ เหลืองสวยงามค่ะ ตักขึ้นพักใส่ตะแกรงนะคะ เศษที่เหลือเราก็ใช้ตะแกรงนะคะ แบบถี่ตักออกค่ะ จะได้ไม่ไหม้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้น้ำมันทอดใบมะกรูดกับโหระพานะคะ ใบโหระพา กรอบแล้วเราก็ตักขึ้นค่ะ ค่ะ ลาบทอด ทอดออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสันน่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ รสเด็ดจัดจ้านเลยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้ ลมอยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำทานดูค่ะ ทานคู่กับผักนานาชนิดนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะ หรือจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆลองไปทำทานดูค่ะ สูตรนี้เด็ดเลยค่ะ รสจัดจ้านเลยนะคะ ค่ะ ลมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ลมก็ขอฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ